ยกตัวอย่างว่า สมมติเด็กๆอยู่ที่บ้านตัวเองใช่ไหมครับ มีเด็กที่ไหนก็ไม่รู้จักเข้ามาที่บ้าน แล้วก็พูดคุยเอะอะเสียงดังโวยวายชอบไหมครับ ไม่ชอบเพราะมันเป็นบ้านของเราใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ตรงเนี้ยคุณครูเล่า ให้ฟังว่า
พระนเรศพระนารายณ์ สเทวา สัมมาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา แล้วเราก็ขอพรลูกขอพรให้กับตัวเราเองและให้พ่อแม่ ก็ขอพรลูกเราเหมือนเดิมนะครับก็ขอพรให้ กับครอบครัวพ่อแม่นะครับครูบาอาจารย์นะครับ
นี่เลี้ยวขวาลูกห้องอยู่ด้านหลัง นี่ไง
หนูเดินตรงเข้ามาเลยลูก เดินตรงเข้ามาเลยนะครับ ด้านหน้าเว้นไว้ให้คุณครูลูกเว้นให้คุณครู
เมืองของเรา ต้องประสบกับภาวะที่เสี่ยงต่อการสูญเสียอธิปไตยครั้งสำคัญ หลายต่อหลายครั้ง การยุบที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยารศ112หรือวิกฤตการณ์รศ112เป็นเหตุการณ์สำคัญ ที่คนไทยพึงเรียนรู้ เพื่อเตือนใจลูกหลานไทยให้ตระหนักว่า ครั้งหนึ่งผืนแผ่นดินไทย ได้ประสบกับ
ไอเรือลำที่3นี่นะครับไม่ใช่เรือรบแต่เป็นเรือสินค้า ที่ในบีทัศน์บอกว่าเป็นเรือนำร่องนะครับคือเป็นเรือนำ ส่วนทางด้านนี้นะครับเป็นเรือไทยนะครับที่รักษาปากน้ำหรือปากแม่น้ำเจ้าพระยาของเราที่เฝ้าระวังอยู่นะครับว่าถ้ามีศัตรูเข้ามาเรือพวกนี้จะต้องทำการสกัดกั้นนะครับ พร้อมๆกับนะครับปืนใหญ่ที่อยู่ที่แห่งนี้คือป้อมพระจุลนะครับก็คือ ตัวนี้ นะครับ ปืนใหญ่หรือปืนกระบอกเดี๋ยวถอยไปนิดนึงเดี๋ยวเพื่อนข้างหลังมองไม่เห็นครับต้องถอยให้มีที่ว่างนิดนึงเพื่อจะได้มองเห็นครับมีทั้งหมดอยู่7กระบอก ครับ7กระบอกที่เราซื้อจากอังกฤษนะครับ7กระบอก ครับ นี่เป็นของเมืองไทยทั้งนั้นเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่เราเสียดินแดนไปนะครับคือตัวนี้ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราเสียดินแดนไปแล้วครั้งแรกครับตรงนี้เราก็เสียไปแล้ว พอเราเสียตรงนี้ไปแล้วนะครับจากเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ครับ อันนี้ก็เป็นประเทศไทยนะครับสมัยก่อนเราเสียครั้งที่หนึ่งไปแล้วครั้งที่สอง เมื่อเรือรบฝรั่งเศสเข้ามาแล้วเขาขอคืนเพราะตรงเนี้ยเคยเป็นเมืองขึ้นของยวน ครับเคยเป็นเมืองขึ้นของยวนเพราะฉะนั้นฝรั่งเศสปกครองยวนหรือเขมรแล้วล่ะตรงเนี้ย ฝรั่งเศสบอกว่าน่าจะเป็นของเขาด้วย เขาได้ปกครองนี้หมดครับ เราต้องยอมครับยกดินแดนทางด้านนี้ให้กับฝรั่งเศส เพื่อแลกเอาส่วนเป็นสีเหลืองนี่เอาไว้ครับถ้าไม่แลกหรือไม่ให้เขา ไม่ยกคืนให้เขาครับเขาก็จะเอาทั้งหมดเลย เขาจะเอาเป็นเมืองขึ้นครับถ้าเอาทั้งหมดแล้วประเทศไทยก็ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส เหมือนกับมาเลเซียเหมือนกับพม่าที่ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ครับส่วนอินเดียนี้นะครับเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสมาก่อน ครับ
ทหารเคยพูดจริง
ทหารเคยสู้จริงไหมรูปที่เห็นนี่นะครับ เป็นภาพรายงานที่เขาเขียนส่งไปที่ประเทศฝรั่งเศสว่า เหตุที่เขาต้อง นำเรือรบเข้ามานำกำลังพลเข้ามาเพื่ออะไร
เดินตามตาไปตานำหน้าไปเนี่ย ระวังลูกระวังเดินระวังนิดนึงลูก มองเท้าด้วยมองที่เท้าด้วยลูก ถ่ายทำที่นี้2 วัน 3 คืนนะครับ ช่องทางนะครับ อาจจะม่วงนะครับ
3 กิโล ไม่ใช่3 ตันหรือ 3,000 กิโลก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์ พื้นเนี่ย หนัก5 ตัน หนักกว่าพระโลกอีก
นั้นนะครับปืนนี้ เก่าแก่มากแล้วนะครับท่อ ระบบ น้ำอากาศนั้นเราก็ได ชำรุดทรุดโทรมไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วปัจจุบันนี้ เราก็ยังมีถังพักของเดิมอยู่นะครับถังพักของเดิมนั้นจะอยู่ด้านในเห็นไหมครับเหมือนถังแก๊สนะครับเหมือนถังแก๊สเพราะฉะนั้นแล้วถังพักชนิดนี้เนี่ย เราเปลี่ยนจาก ใส่น้ำกับอากาศเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นใส่ก๊าซหรือใส่แก๊สเข้าไปนะครับในการยกตัวปืนขึ้นนะครับปืนนั้นนะครับในกรณียิงออกไปแล้วนะครับพอยิงออกไปตรงเนี่ยปืนจะถีบตัวลงมาเองโดยอัตโนมัติเพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับขับหัวกระสุนปืนออกไปนะครับอีกส่วนหนึ่งเป็นแรงถีบของปืนให้ปืนยุบตัวลงมานะครับก็ ถือว่าเป็นปืนทันสมัยที่สุดในยุครัชกาลที่ 5ก็เป็น บุตร ของรัชกาลที่ 5นะครับที่หนูๆคุณครูไป สักการะด้านบนนะครับ ซึ่ง รัชกาลที่ 5 นั้น กรมหลวงชุมพรนั้นจะเป็นองค์ที่ 28 ของพระองค์ท่านทางชาติป่าชายเลนนะครับปืนนะครับแต่ละชนิดนั้นนะครับเราก็จะเป็นอยู่ใน
ปลาลิงเล็ก
เป็นโซนเป็นโซนไปนะครับเป็นกลุ่มของปืนแต่ละชนิดนะครับทางด้านนี้นะครับในโซนทางด้านนี้ทั้งแถบเนี่ยก็จะเป็นปืน เขาเรียกปืนสนามหรือปืนล้อเกวียนต่างๆนะครับ ในโซนด้านนี้นะครับถัดมาเราเข้ามายังพื้นที่ตรงนี้เราเริ่มจะเริ่มเย็นแล้วไหมครับ เริ่มเย็นแล้ว หิวข้าวยังลูก
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ปตีนไง
ปลาตีนไหนอ่ะปลาตีนเหรอ ไม่รู้ ปลาตีนปลาตีน ปลาตีน
เดินตรงเข้ามาก่อนลูกด้านในนี่จะมีอีกเยอะนะครับจะมีอีกเยอะเราจะได้เห็นอีกเยอะนะครับ
เดินไปเข้าไปก่อนลูกเข้าไปก่อน
ตัวจริงด้วยมันตัวเขียวเขียวอ่ะเคยเห็น เดี๋ยวหาหนูกลัวลิง ครับ มีอะไรไหมอ่ะ
ตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เนี่ย เราแทบจะไม่ได้ให้ขึ้นเรือเลยนะครับแต่ถือว่าวันนี้พวกเราโชคดีนะครับเพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ย ครูเห็นว่ามีพี่เลี้ยงเยอะ สอง เรามากันน้อย นะครับถ้ามาสัก100 คนเนี่ยบอกได้เลยเราได้มาเดิน ด้านข้างเรือเท่านั้นนะครับ เราได้มาเดินด้านรอบเรือเท่านั้น แล้วก็จะวิทยากรก็จะบรรยายเกี่ยวกับเรือความเป็นมาอย่างไรอย่างไรนะครับก็จะเป็นใน
ครับอย่างที่ครูแจ้งให้ทราบตอนเช้าว่า เด็กๆจะไม่มีโอกาสแบบนี้อีก นะครับต่อให้มากับคุณพ่อคุณแม่หรือกระทั่งจะมาวันที่ป้อมพระจุลจัดงานวันเด็ก ก็ยังไม่มีโอกาสที่มีคุณลุงใจดีมาอธิบาย เล่าทุกเรื่องนะครับรวมทั้งในสวนที่ เป็น ป่าชายเลนนะครับนั่นสำคัญ